สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องราวของอเมริกากับรัสเซียกันดีกว่านะครับ แต่เรื่องราวนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงสงครามณปัจจุบันนะครับผมแต่เราย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นมารับตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วถูกไหมนะครับ ในเรื่องของพรรครีพับลิกันของทรัมป์เองเนี่ยก็มีข่าวว่าเฮ้ยมีทางรัสเซียเนี่ยเข้ามาแทรกแซงถูกไหมแล้วก็ได้มีการรับเงินบริจาคจากรัสเซียมาด้วยนะครับเท่ากับว่ารัสเซียเนี่ยแอบเข้ามาแทรกแซงการเมืองอเมริกา แล้วก็แอบบงการอเมริกาอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เพราะว่าข่าวตรงนี้เองเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่มีมูลเลยนะครับผมมันก็มีเรื่องราวของ Facebook มีเรื่องราวของอะไรมาด้วยเต็มไปหมดถูกไหมนะครับ ล่าสุดนี้เองเนี่ยเพิ่งมีการตัดสินกันออกไปนะครับผมนั่นก็คือการตัดสินทีมงานสมาชิกของพรรครีพับลิกันว่าเขามีความผิดจริงจากการเป็นนอมินีรับเงินจากรัสเซีย เพื่อเอาเงินมาสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็คือเอาเงินมาให้รีพับลิกันนั่นเองครับตัวของเขาคนนี้ก็คือตัวของเจสซี่เบนตันนะครับผมได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยความผิดนี้นะครับผมก็ระบุย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบหก เลย บริษัทที่รับปรึกษาทางการเมืองของเขาเนี่ยนะครับผมได้รับเงินจากรัสเซียเป็นจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เอาเงินแบ่งมาเป็นเงินบริจาคให้พรรคเนี่ยจำนวน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับ ตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะอะไรมากหรอก แต่อันนี้ที่น่าตกใจก็คือให้มา หนึ่งแสน ถูกไหมครับ เงินจากรัสเซียมา หนึ่งแสน เนี่ยบริษัทเนี่ยเอาบริจาคให้จริง สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เก็บ เจ็ดหมื่นห้าพัน เอาไว้เป็นค่าดำเนินการนะ เป็นค่าดำเนินการที่แพงมากๆจริงๆนะครับผม ได้มา หนึ่งแสน เนี่ยให้บริจาคไป สองหมื่นห้าพัน ครับ ส่วน เจ็ดหมื่นห้าพัน เก็บไว้เข้าตัวเองนะครับผมก็ถือได้ว่าเก็บเอาไว้ไม่น้อยเลยนะ เจสซี่นะครับผมเก็บไว้ให้ตัวเองประมาณสองล้านเจ็ดนะครับ แต่อะยังไงไม่รู้แหละ แต่ถือว่าผิดจริงนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ได้มีการตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีการแทรกแซงจากรัสเซียมามากกว่าเดิมขนาดไหน แล้วแบบนี้แปลว่าตัวของโดนัลด์ทรัมป์จะรอดไหมนะครับ คือทางฝั่งรีพับลิกันแล้วก็ฝั่งทรัมป์เองเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำนะครับผมไม่รู้อะไรพวกนี้เลย ไม่รู้ว่าเงินบริจาคมันมาจากรัสเซียอย่างนั้นหรอ ก็ออกมาปฏิเสธกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็จะกลับมาชิงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยใช่ไหมล่ะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็โชว์ให้เห็นเลยว่าจริงๆการแทรกแซงของกันและกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไปแทรกแซงรัสเซียเอง หรือว่ารัสเซียเนี่ยก็มาแทรกแซงอเมริกาถูกไหมมันก็มีกันทั้งคู่นั่นแหละ ส่วนไอการแทรกแซงที่ดังที่สุดของรัสเซียเนี่ยคือแบบพวก super spy ของเขาครับ ก็คือ spy ที่ถูกแบบฝังรากมาเลยอ่ะแบบแอบเนียนมามากๆ ไม่มีทางจับได้เลยนะครับ และ spy พวกนี้รอที่จะทำงานอยู่ รอวันที่จะมาถึงอยู่ โดยปกติพวกเขาก็จะใช้ชีวิตเป็นธรรมดาไป เคยมีข่าวออกมาเนี่ยว่า super spy ของรัสเซียอย่างเงี้ยใช้ชีวิตตีเนียนเหมือนคนอเมริกาเลยนะครับผมมีลูกด้วยนะพาลูกไปเรียนในโรงเรียนอเมริกาทุกอย่างเหมือนหมดแต่พวกเขาเป็นสายลับที่แอบซ่อนอยู่รอวันได้รับคำสั่งมาเมื่อไหร่ให้ทำอะไรพร้อมลงมือเมื่อนั้นนี่ก็เป็นจุดที่อันตรายมากๆและนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็น่าจะมีการสืบสานหาเรื่องราวเข้าไปต่อนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแทรกแซงของรัสเซียต่อการเมืองภายในของอเมริกาเนี่ยมันทำไปถึงขั้นไหนหรือว่าทำได้ผลประโยชน์มากขนาดไหนกันนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันออกมาด้านล่างได้ละกันนะครับแต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดที่ได้มีการพิสูจน์แล้วว่าอ่ะเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมแล้วก็ได้รับการตัดสินแล้วว่าผิดจริงๆด้วยนั่นเองยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับเรื่องราวนี้ของ Politic World นะครับพยายามจะหาเรื่องราวมิติใหม่ๆมาเล่าให้กับทุกคนฟังบ้างไม่ได้แบบโอ้โหจะจมอยู่กับแต่เรื่องสงครามอย่างเดียวก็จะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องสงครามบ้างเป็นเรื่องแบบการเมืองรอบโลกบ้างอะไรแบบนี้นะถ้าท่านผู้ชมอยากดูเรื่องราวไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยจะพยายามเสนอข่าวจากสองฝ่ายนะครับผมจะได้เห็นว่ามุมมองเขามองยังไงฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเขามองยังไงถูกไหมถ้ามองอยู่ฝั่งเดียวเนี่ยความเป็นกลางมันหาได้ยากอยู่แล้วนะครับก็ต้องพยายามดูกันให้เยอะๆเนาะแล้วก็มาตกตะกอนวิเคราะห์กันเอาเองยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Politic World